นี่ครับ ดูสภาพครับ ฉ่ำครับฉ่ำ นี่ฉ่ำนะฮะฉ่ำนะฮะ ฉ่ำนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่า หมวกกันน็อกที่เปียกๆแบบนี้นะครับพรุ่งนี้จะหายชื้นหรือเปล่าไอ้แห้งมันคงไม่แห้งหรอก เดี๋ยวไปดูกันรอดูพรุ่งนี้นะรอดูรอดูรอดู เฮ้ยคุณครับนี่ห้าม นี่ดู แห้งแล้วคุณ เฉยเลย ดมดม ไม่เหม็นด้วยและเนี่ยเอาไว้ตอนกลางคืนบนห้องนอนที่บอกครับเราย้ายเครื่องขึ้นไปบนห้องนอนตอนเรานอน ไม่โดนแดดด้วยนะเนี่ยแห้งแล้ว เฉยเลยแห้งเฉยเลย ดมแรงๆเลยไม่เหม็นชื้นไม่เหม็นด้วยเย้ สุดยอด เอ เอ็ม ซี ห้าร้อย แน่นอนครับเขาจะต้องไปกับผมทุกที่แน่ๆวู้ฮู้